ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่อง แกนสมมาตรนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งหน่วยนี้หนึ่งนักเรียนต้องรู้ว่ารูปเรขาชนิดใดบ้างที่มีแกนสมมาตร และรูปเรขาชนิดนั้นมีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ พร้อมกับสร้างรูปแกนสมมาตรได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าความหมายของแกนสมมาตรคืออะไรนะคะ คุณครู พอนั้นคุณครูให้ ความหมายไปแล้วว่า แกนสมมาตรคืออะไรแล้วนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมพับกระดาษนะคะ ทุกคนจะได้กิจกรรมพับกระดาษ คุณครูจะแจกกระดาษให้ เพราะนักเรียนแต่ละคนอาจจะได้กระดาษไม่เหมือนกันเนาะ เรามาดูกันนะคะ แกนสมมาตรนะคะ รูปเรขาคณิต นะคะที่มีแกนสมมาตรนะคะ เมื่อนักเรียนพับครึ่งแล้ว เมื่อนักเรียนพับครึ่งกระดาษแล้วนะคะ รอยพับที่เกิดจาก การพับ รอยที่เกิดจากการพับนะคะ เราจะเรียกว่าแกน สมมาตร เช่นรูปนี้คือรูปอะไร รูปหัวใจนะคะ พับได้เหมือนกันแต่ทับกันสนิทไหมคะ ครึ่งข้างล่างกับครึ่งข้างบนทับกันสนิทไหมคะ ไม่เพราะฉะนั้นแกนที่เกิดรอยพับที่เกิดจากตรงนี้นะคะเขาไม่เรียกแกนสมมาตรนะคะ เพราะฉะนั้น แกนสมมาตรเอาง่ายๆก็คือพับแล้วทับกันสนิท รอยไหนที่นักเรียนพับกันแล้วมันทับกันสนิท ให้นักเรียนเอาดินสอขีด จะได้รู้ว่าแกนนี้คือแกนสมมาตรแกนที่หนึ่ง แต่ถ้ารอยนี้พับแล้วทับกันสนิทไหมคะ ไม่ถ้าอย่างนี้นักเรียนไม่ต้องขีดโอเคไหมคะ ไม่ต้องขีด เพราะฉะนั้น รูปเรขาคณิตรูปนี้รูปหัวใจมีแกนสมมาตรกี่แกน หนึ่งแกนเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนหนึ่งคนหยิบ2ชิ้นที่อยู่ในกล่องนี้นะคะหยิบ2ชิ้นหยิบขึ้นมาเสร็จคุณครูจะให้พับ พับเสร็จคุณครูจะถามว่า ของนักเรียนมีแกน สมมาตรไหม ถ้ามีมีกี่แกนพับให้ดูด้วย โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค แต่ถ้าของคนไหนไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี พยายามพับทุกด้านแล้ว พับทุกมุมแล้ว แต่ยังไม่มี ไม่มีก็คือไม่มีนะคะ โอเคไหม
ค่ะ
โอเค แกนสมมาตรคืออะไร รูปเลขาคณิตพับแล้วต้องทำไม
เท่ากัน
รูปเลขาคณิตที่พับลงต้องทำไมกัน
เท่ากัน
เท่ากันหรือทับกัน
สนิ
สนิท
ท
ถ้าไม่เท่ากันหรือไม่ทับกันสนิทเราเรียกว่ารูปนั้นมีแกนสมมาตรไหมคะ
ไม่
นะคะ เพราะฉะนั้นรูปเลขาแต่ละชนิดมีแกนสมมาตรเท่ากันไหม
เท่า
ไม่ ไม่นะคะ บางรูปก็จะมีเยอะเหมือนวงกลม
ลง
บางรูปรูปดาวมีกี่เส้นเมื่อกี้มีกี่แกน 2 แกน ของภูมิรูปเลขาคณิตนี่สี่เหลี่ยมอะไรนี่
สี่ห้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกี่แกนเมื่อกี้มีกี่แกน
สอง
2 แกนนะคะ บางอันก็จะมีแกนเดียว บางอันก็ไม่มีเลย บางอันก็มีหลายแกน โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้ทำใบงานนะคะ ใบงานใบนี้ ให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ ให้นักเรียนวาดให้สมมาตรนะคะ รู้แล้วว่าสมมาตรคืออะไร
วาดให้เหมือนกัน
รูปฝั่งซ้ายกับรูปฝั่งขวาต้อง
เหมือนกัน
เหมือนกันทุกประการ
ถ้ามันเหมือนกันแต่มันจะไม่พอดี
เหมือนกันเฉยๆไม่ได้ มันต้องเสมือนกับเราไปส่องอะไร
ไอ้ที่
ส่องอะไรอ๋อเราไปส่องอะไร มันถึงจะเหมือนกันกับเราอ่ะ
สองกระจก
ส่องกระจก